เธอเคยรู้สึกไหม ว่าบางครั้งเราพูดด้วยเหตุผล แต่กลับถูกมองว่าเย็นชา เรายอมถอยเพื่อรักษาความสงบ แต่กลับถูกตีความว่าแพ้ เราฟังมากกว่าพูด แต่คนกลับบอกว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งที่จริง เราแค่เลือกไม่อธิบายให้คนที่ยังไม่อยากเข้าใจ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิด ระหว่างปัญญากับภาพลักษณ์ของความฉลาดในสายตาคนทั่วไป เพราะโลกส่วนใหญ่ไม่ได้เคารพความลึก แต่เคารพเสียงดัง คนฉลาดจริงมักไม่รีบแสดงว่าฉลาด เพราะพวกเขารู้ดีว่าการแสดงคือการเสียพลัง แต่คนทั่วไปมักตัดสินจากสิ่งที่เห็นก่อนสิ่งที่เป็น คนพูดช้าถูกมองว่าคิดช้า คนเงียบถูกมองว่าไม่รู้ คนไม่เถียงถูกมองว่าแพ้ และคนที่ยอมถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ในความจริงนั้น บางคนยอมเพราะรู้ว่าชนะมันไม่คม บางคนเงียบเพราะรู้ว่าการพูดไปก็เปล่าประโยชน์ และบางคนไม่เถียง เพราะเข้าใจว่าไม่ทุกเรื่องสมควรถูกชนะด้วยคำพูด นี่แหละคือจิตวิทยาแห่งความเข้าใจผิดที่คนฉลาดต้องแบกรับอยู่เงียบๆ พวกเขาไม่ได้โง่ แต่แค่ไม่ต้องการพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว ในโลกที่คนส่วนใหญ่ใช้ความเร็วตัดสินคุณค่า คนที่ใช้ความนิ่งกลับถูกมองว่าเชื่องช้า ในโลกที่ใครพูดมากดูเหมือนมีความมั่นใจ คนที่พูดน้อยกลับถูกมองว่าไม่รู้เรื่อง แต่ความจริงของจิตวิทยาก็คือ คนที่มั่นใจจริงไม่ต้องพูดมาก เพราะเขารู้ว่าคำพูดที่ดีต้องออกจากใจที่นิ่ง สิ่งที่น่าสนใจคือ คนฉลาดจริงมักจะผ่านช่วงเวลาที่ถูกเข้าใจผิดมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เขาไม่ได้เข้าใจทุกอย่างเพราะอ่านหนังสือมากกว่า แต่เพราะเจ็บมามากกว่า ผ่านความขัดแย้งมามากกว่า และเรียนรู้ที่จะไม่ตอบโต้ในทุกสนามอารมณ์ เขาจึงรู้ว่า การโต้กลับคนที่ยังไม่เข้าใจคือการเปลืองพลัง แต่การนิ่งในจังหวะที่โลกกำลังวุ่น คือการชนะโดยไม่ต้องรบ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนไม่เข้าใจบางสิ่ง เขามักป้องกันตัวด้วยการตัดสิน เพราะการตัดสินทำให้เขารู้สึกควบคุมได้ เช่นเดียวกับเวลาที่คนเจอใครบางคนที่นิ่งกว่า ลึกกว่า หรือเฉียบกว่า จิตใต้สำนึกของเขาจะรู้สึกถูกคุกคามโดยไม่รู้ตัว เขาจึงเริ่มหาช่องทางลดค่าความหมายของอีกฝ่ายลง นี่แหละที่มาของคำว่า ดูโง่ ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายโง่จริง ๆ แต่เพราะคนที่มองยังไม่เข้าใจระดับความนิ่งนั้น ในธรรมะเขาเรียกว่า ขันของการเห็นผิด คนที่มีอัตตาแรงจะไม่ยอมรับสิ่งที่สูงกว่า จึงต้องพยายามบิดมันลงให้ต่ำกว่า เพื่อรักษาอัตตาตัวเอง คนฉลาดเข้าใจจิตแบบนี้ เขาจึงไม่ถือสา ไม่โกรธ ไม่ต้องอธิบาย เพราะรู้ว่าคนที่ยังยึดติดในความคิดของตน ไม่ใช่คนที่พร้อมจะรับฟังความจริง ดังนั้นเขาจึงเลือกนิ่ง ไม่ใช่นิ่งเพราะกลัว แต่นิ่งเพราะเข้าใจว่าปัญญาไม่ต้องพิสูจน์ด้วยเสียง แต่แน่นอนการถูกเข้าใจผิดมันไม่ง่าย มันปวด มันเหนื่อย มันโดดเดี่ยว หลายคนเดินบนเส้นทางนี้แล้วเริ่มสงสัยในตัวเองว่า หรือเราจะโง่จริง ๆ หรือเราคิดมากไปเอง หรือโลกนี้ไม่เหมาะกับคนแบบเรา แต่เธอรู้ไหม นี่คือบทเรียนที่ทุกคนฉลาดจริงต้องผ่าน เพื่อเรียนรู้ว่าความเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องให้เรา และการถูกมองว่าโง่ก็ไม่ได้ลดค่าความจริงในใจเราเลย เพราะสิ่งที่แท้จริงมันไม่ต้องอาศัยคำยืนยันจากใคร จิตวิทยาของคนฉลาดคือ เขามองโลกผ่านกระจกแห่งความเข้าใจ แต่คนทั่วไปมองผ่านกระจกแห่งอารมณ์ จึงไม่แปลกที่สิ่งเดียวกันจะถูกเห็นต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งเห็นการเงียบว่าเป็นความแพ้ แต่อีกคนเห็นการเงียบว่าเป็นพลังแห่งการรู้เท่าทัน คนหนึ่งเห็นการไม่ตอบโต้ว่าอ่อน แต่อีกคนเห็นว่านั่นคือการปล่อยให้กรรมทำงานแทนคำพูด นี่คือสองระดับของการมองโลก ระดับหนึ่งใช้ตา อีกระดับหนึ่งใช้ใจ และนั่นเองที่ทำให้คนฉลาดมักถูกมองว่าโง่ เพราะเขาเลือกจะมองด้วยใจในขณะที่โลกส่วนใหญ่ยังใช้ตา แต่เธอรู้ไหม ในความเงียบของเขานั้นมีเสียงของความเข้าใจดังอยู่ตลอดเวลา เสียงที่บอกว่า ไม่ต้องรีบให้ใครเห็นค่า ไม่ต้องรีบพูดเพื่อพิสูจน์ ไม่ต้องอธิบายให้คนที่ยังไม่อยากเข้าใจ เพราะคนฉลาดรู้ว่า เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง และความนิ่งคือสิ่งที่อยู่รอดยาวนานที่สุดในโลกที่สับสน นี่คือระดับของปัญญาที่แท้จริง เพราะเมื่อใจรู้คุณค่าของตัวเองแล้ว การถูกมองว่าโง่ก็กลายเป็นเพียงลมที่พัดผ่าน ในทางธรรม เราจะเห็นได้ว่า คนผู้รู้จริงไม่เคยยกตัวเองสูง เพราะเขาเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง เขาจึงยอมให้คนเข้าใจผิดได้ โดยไม่ต้องอธิบาย เขายอมเป็นคนโง่ในสายตาโลก แต่ไม่ยอมเป็นคนหลงในสายตาตัวเอง เพราะเขารู้ว่าการรักษาความจริงในใจสำคัญกว่าการรักษาภาพในสายตาคน ดังนั้นนะ หากวันนี้เธอกำลังรู้สึกว่าโลกมองเราไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวเอง บางทีมันไม่ใช่เพราะเธอผิด แต่มันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่คนจะมองเห็นเธอในมุมที่ถูก เพราะคนฉลาดบางคนต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อให้โลกเข้าใจว่าเขาไม่ได้โง่ แต่ถึงแม้โลกไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า ความเข้าใจจากคนอื่นคือของแถม แต่ความเข้าใจตัวเองคือของแท้ ตอนที่หนึ่งเรายังพูดได้แค่ครึ่งทางของความจริงนี้เท่านั้น เพราะความเงียบของคนฉลาดยังมีความหมายลึกกว่านั้นอีกมาก ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงว่าทำไมคนฉลาดถึงเลือกที่จะถอยทางที่รู้ว่าตัวเองถูก และอะไรคือพลังลึกลับในความโง่ที่ดูเหมือนโง่ แต่จริงๆ คืออัจฉริยะทางใจ ลึก เงียบ แต่ทรงพลัง เธอเคยสังเกตไหม บางครั้งคนที่ฉลาดที่สุดในวงสนทนา กลับเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด บางครั้งคนที่รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองถูก กลับเป็นฝ่ายยอมถอย และบางครั้งคนที่เข้าใจปัญหาที่สุด กลับไม่ใช่คนที่รีบเสนอทางออก ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ถ้าเธอมองให้ลึก นั่นแหละคือจิตวิทยาของปัญญาแท้ เพราะคนฉลาดจริงไม่ได้ต้องการถูก เขาต้องการเข้าใจ ไม่ต้องการชนะ เขาต้องการเห็นให้ทะลุ และสิ่งที่เขาเห็นคือ การถอยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการยืนในที่ที่ไม่ต้องสูญเสียความสงบของใจ ในทางจิตวิทยา เมื่อคนเข้าใจโลกมากพอ เขาจะเริ่มรู้ว่า พลังของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การชนะคนอื่น แต่อยู่ที่การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรชนะ และเมื่อไหร่ควรถอย คนฉลาดไม่ถอยเพราะกลัวความจริง แต่เขาถอยเพราะเห็นวงจรของความโง่ที่กำลังหมุนอยู่ เขารู้ว่าคนที่พูดด้วยอารมณ์ไม่ได้ต้องการคำตอบ เขาแค่ต้องการชนะเพื่อระบายความกลัวในใจ และถ้าเรายังฝืนเข้าไปเถียง เราจะถูกดูดเข้าไปอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งคนฉลาดจะไม่ทำแบบนั้น เขาจึงเลือกถอยไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ แต่เพื่อรักษาระดับของใจให้สูงกว่าความวุ่นวาย เธอรู้ไหมว่า ความเงียบของคนฉลาดน่ากลัวกว่าคำพูดของคนเก่ง เพราะมันคือความเงียบที่ผ่านการเข้าใจ ผ่านการอดทน และผ่านการมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่อยากมอง ความเงียบแบบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ของการตื่นรู้ เพราะทุกครั้งที่เราพยายามชนะใครบางคน เรากำลังเสียพลังไปกับอารมณ์ของเขาโดยไม่รู้ตัว และคนฉลาดรู้ดีว่าไม่มีใครชนะอารมณ์ได้ การเอาชนะด้วยคำพูดอาจทำให้เราดูเก่ง แต่การเอาชนะด้วยความเงียบจะทำให้เราดูมีคุณธรรม ในทางธรรมะ พระอาจารย์หลายท่านพูดเสมอว่า คนที่ยอมได้ทุกเรื่องไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่รู้แล้วว่า ความจริงไม่ต้องอาศัยการเอาชนะ เพราะเมื่อจิตเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดดับตามเหตุปัจจัย เราจะไม่โกรธง่าย ไม่ด่วนตัดสิน และไม่เอาตัวเองไปวางในทุกสนามที่เต็มไปด้วยอัตตา คนฉลาดเห็นตรงนี้ เขาจึงปล่อยให้ใครอยากพูดอะไรก็พูดไป แต่เขาเลือกเงียบอยู่กับความเข้าใจของตน คนที่ฉลาดทางใจมักจะดูเหมือนโง่ในสายตาคนโลกี เพราะเขาไม่แข่ง เขาไม่ต้องการเด่น และเขาไม่เสียเวลาพิสูจน์อะไรกับใครอีก แต่ความน่าทึ่งคือ คนแบบนี้มักอยู่รอดได้ยาวกว่า และมีความสุขกว่า เขาไม่ต้องหนีใคร เพราะไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนที่ต้องการถูกมองว่าฉลาด แต่มีน้อยคนนักที่อยากฉลาดจริง ๆ เพราะการฉลาดจริงมันต้องแลกด้วยการยอมโดนมองว่าโง่ ต้องยอมให้คนเข้าใจผิด ต้องยอมให้คนตำหนิทั้งที่เรารู้ว่าเราถูก และที่ยากที่สุด ต้องยอมอยู่อย่างไม่เป็นที่ยอมรับในบางวง เพียงเพราะเรามองเห็นสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น ฉลาดเข้าใจสิ่งนี้ เขาจึงอยู่ได้อย่างสงบ แม้ไม่มีใครเข้าใจเขา เพราะเขาไม่ได้อยู่เพื่อให้โลกเห็น แต่ให้ให้ใจตนเองเห็นความจริง และในความจริงนั้นเขาพบอิสรภาพ เธอเคยเห็นไหม บางคนที่ถูกหัวเราะตอนพูดแนวคิดใหม่ๆ แต่วันหนึ่ง โลกกลับเดินตามเขา หรือบางคนที่ถูกดูถูกตอนยอมแพ้ แต่หลังจากนั้นเขากลับมีชีวิตสงบกว่าทุกคนที่ชนะในวันนั้น เพราะชัยชนะของปัญญาไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่การไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป จิตของคนฉลาดจึงเหมือนสายน้ำ มันไม่แข็ง แต่มันทะลวงได้ทุกสิ่ง มันไม่ต้าน แต่มันค่อยๆไหลไปจนสุดทาง ในขณะที่หิน แข็ง แต่สุดท้ายก็ถูกน้ำกัดกร่อนจนแหลก นี่แหละคือพลังของความโง่ที่ฉลาด เพราะคนที่ดูเหมือนยอม คือคนที่เข้าใจว่า ไม่มีอะไรยั่งยืนให้ยึดถือ เธอรู้ไหม บางครั้งการดูเหมือนโง่ คือกรอบป้องกันชั้นดีของคนฉลาด เพราะเมื่อเขาไม่แสดง เขาจะไม่ถูกโจมตี เมื่อเขาไม่แข่งขัน เขาจะไม่ถูกเปรียบเทียบ และเมื่อเขาไม่อวด เขาจะไม่ต้องพังจากแรงอิจฉาของใคร คนฉลาดรู้ว่า อันตรายที่สุดไม่ใช่ศัตรูที่เก่ง แต่คือศัตรูที่อิจฉา ดังนั้นเขาจึงเลือกวางตนต่ำกว่าที่เป็น เพื่ออยู่รอดอย่างสงบ นี่คือเหตุผลที่คนฉลาดมักดูเหมือนโง่ ไม่ใช่เพราะเขาคิดไม่ทัน แต่เพราะเขาคิดไกลกว่าที่คนอื่นจะมองเห็นตอนนี้ เขาไม่ได้ต้องการให้วันนี้คนเข้าใจ แต่เขามองไปถึงวันพรุ่งนี้ที่สงบกว่าวันนี้ เพราะเขารู้ว่า อารมณ์ของวันนี้ไม่คุ้มที่จะทำลายสันติของพรุ่งนี้ ในทางธรรมะ นี่คือปัญญาของผู้เห็นอนิจจัง คนที่เข้าใจว่าทุกสิ่งแปรเปลี่ยน จึงไม่จำเป็นต้องยึดเอาความถูก ความแพ้ ความชนะเป็นสรณะ เขาจึงยอมแพ้เล็กน้อยในวันนี้ เพื่อไม่ต้องแพ้ใหญ่ในวันหน้า และนั่นคือสิ่งที่โลกมักเรียกว่าความโง่ แต่แท้จริงแล้วคือการรู้เท่าทันกฎแห่งธรรมชาติ ดังนั้นนะ อย่าเศร้าเลย ถ้าวันนี้เธอถูกมองว่าโง่ อย่าหวั่นเลย ถ้าใครดูถูกการนิ่งของเธอ เพราะเมื่อใจเธอรู้ว่า เธอเลือกนิ่งจากปัญญาไม่ใช่จากความกลัว เธอจะพบพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใด ๆ และนั่นคือความโง่ที่ฉลาดที่สุดในโลก โง่เพื่อรักษาความสงบ โง่เพื่อไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่ไร้สาระ โง่เพื่อเข้าใจว่าแท้จริงแล้วไม่มีใครฉลาดกว่าใคร มีแต่ใครเข้าใจความจริงได้ก่อนเท่านั้น